แต่ในวาระแจกบท เพราะเหตุที่ท่านพระบาลีเถระกล่าวธรรมหลายประการมีฌานเป็นต้น ไว้อย่างนี้ว่าฌานวิโมกขสมาธิสมาบัติญาณทัศนะละ ความยินดียิ่งในเรือนว่างเปล่า ชื่อว่าอุตริมนุสธรรมดังนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านจะแสดงความที่อุตริมนุสธรรมนั้นเป็นธรรมที่น้อมเข้ามาในตนด้วยอำนาจแห่งธรรมเหล่านั้นทั้งหมด จึงได้กระทำนิเทศเป็นพหุวจนะว่าภิกษุย่อมน้อมกุศลธรรมเหล่านั้นเข้ามาในตนก็ดี ในการน้อมสองอย่างนั้น เมื่อภิกษุอวดว่าธรรมเหล่านี้ ย่อมปรากฏในข้าพเจ้าพึงทราบว่าชื่อว่าน้อมเข้ามาในตน เมื่ออวดว่าข้าพเจ้าย่อมปรากฏในธรรมเหล่านี้พึงทราบว่าชื่อว่าน้อมตนเข้าไปในธรรมเหล่านั้น พึงทราบความเชื่อมอัดแห่งบทในคำว่า อลมริยญาณทัศนังนี้อย่างนี้คือ ปัญญาทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระชื่อว่าญาณเพราะอัตว่ารู้ชื่อว่าทัศนะเพราะอัตว่าเห็น เพราะกระทำซึ่งธรรมให้เป็นประดุจเห็นด้วยจักษุเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าญาณทัศนะ ญาณทัศนะอย่างประเสริฐคืออย่างบริสุทธิ์อย่างสูงสุดเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าอริยญาณทัศนะ ญาณทัศนะอย่างประเสริฐอย่างสามารถคือแกล้วกล้าสามารถกำจัดกิเลสมีอยู่ในอุตริมนุสธรรมต่างประเภทมีฌานเป็นต้นนี้ หรือว่าญาณทัศนะอย่างประเสริฐอย่างสามารถเป็น ของแห่งอุตริมนุสธรรมนั้นเพราะเหตุนั้นอุตริมนุสธรรมนั้นจึงชื่อว่า มีความรู้เห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถภิกษุไม่รู้จริงกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันมีความรู้เห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถนั้น ในบทภาชนะนั้นอุตริมนุสธรรมนั้นท่านเรียกว่าอลมริยญาณทัศนะ ด้วยญาณทัศนะใดเพื่อแสดงญาณทัศนะนั้นนั่นแลท่านพระบาลีเถระจึงกล่าวบทภาชนะ ด้วยวิชาเป็นใหญ่ว่า ญาณนั้นได้แก่วิชาสามทัศนะนั้นได้แก่ญาณอันใดทัศนะก็อันนั้น ทัศนะอันใดญาณก็อันนั้นแต่ในบทว่าญาณังนี้ ปัญญาแม้ทั้งหมดที่เป็นมหคตะและโลกุตระพึงทราบว่าญาณ บทว่าสมุทานจริยะความว่า พึงอวดอุตริมนุสธรรมมีประการดังกล่าวแล้วนี้ ทำให้น้อมเข้ามาในตนส่วนบทว่าอิทยาวาเป็นต้น ชี้ถึงบุคคล ที่ภิกษุจะพึงอวด จริงอยู่เมื่ออวดอุตริมนุธรรมแก่บุคคลเหล่านั้นย่อมเป็นอันอวด เมื่ออวดแก่เทวดามารพรหมหรือแม้แก่เปรตยักษ์ และสัตว์เดรัจฉานหาเป็นอันอวดไม่แลคำว่าอิติชานามิ อิติปัสสามินี้แสดงอาการอวด แต่ในบทภาชนะแห่งบทว่าอิติชานามิอิติปัสสามินั้นคำว่าข้าพเจ้ารู้ธรรมเหล่านี้ข้าพเจ้าเห็นธรรมเหล่านี้นี้แสดงถึงความเป็นไปแห่งความรู้และความเห็น ในธรรมมีฌานเป็นต้นเหล่านั้นคำว่าและธรรมเหล่านี้มีแก่ข้าพเจ้าเป็นต้นแสดงความน้อมเข้ามาในตน คำว่าโดยสมัยอื่นแต่สมัยนั้นนี้แสดงถึงสมัยที่ปฏิญญาว่าเป็นอาบัติ แต่ภิกษุนี้ต้องปาราชิกในขณะที่อวดทีเดียวและเธอต้องอาบัติแล้ว ถูกภิกษุอื่นโจทย์ก็ตามไม่ถูกโจทย์ก็ตามย่อมปฏิญญาเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า เธออันผู้ใดผู้หนึ่งเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามบรรดาความเชื่อและไม่เชื่อนั้นในความเชื่อพึงทราบวินิจฉัยก่อนคือ ข้อหนึ่งข้อว่าท่านได้บรรลุอะไรคือ เป็นคำถามถึงธรรมที่ได้บรรลุมีคำอธิบายว่า บรรดาคุณธรรมมีฌานและวิโมกข์เป็นต้น หรือบรรดามรรค มีโสดาปัตติมรรคเป็นต้นท่านได้บรรลุอะไร ข้อสอง ท่านได้บรรลุด้วยวิธีอะไร คือ เป็นคำถามถึงอุบายความจริงในข้อนี้มีอธิบายดังต่อไปนี้คือ ท่านทำอนิจจลักษณะให้เป็นธุระแล้วจึงได้บรรลุ หรือท่านทำบรรดาทุกขลักษณะ และอนัตตลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นธุระแล้วจึงได้บรรลุ ท่านตั้งมั่นแล้วด้วยอำนาจสมาธิเหมือนตั้งมั่นแล้วด้วยอำนาจวิปัสสนาจึงได้บรรลุ อันหนึ่งท่านตั้งมั่นแล้วในรูปธรรมหรือตั้งมั่นแล้วในอรูปธรรมจึงได้บรรลุ ท่านตั้งมั่นแล้วในกายเป็นภายในหรือตั้งมั่นแล้วในกายเป็นภายนอกจึงบรรลุ ข้อสามข้อว่าท่านได้บรรลุเมื่อไรคือเป็นคำถามถึงการมีคำอธิบายว่า ในบรรดาการเช้าและเที่ยงเป็นต้นการใดการหนึ่งข้อสี่ ข้อว่า ท่านได้บรรลุที่ไหนคือเป็นคำถามถึงโอกาสมีคำอธิบายว่าในโอกาสไหน คือในที่พักกลางคืนในที่พักกลางวันที่โคนต้นไม้มีมณฑป หรือในวิหารหลังไหน ข้อห้าข้อว่า ท่านละกิเลสเหล่าไหนได้คือเป็นคำถามถึงกิเลสที่ละได้แล้วมีคำอธิบายว่า กิเลสทั้งหลายมีมรรค จำพวกไหนฆ่าท่านละได้แล้ว ข้อหกข้อว่าท่านได้ธรรมเหล่าไหน คือเป็นคำถามถึงธรรมที่ได้แล้วมีคำอธิบายว่าบรรดามรรคมีปฐมมรรคเป็นต้นท่านได้ธรรมเหล่าไหน เพราะฉะนั้นในบัดนี้ถ้าแม้ภิกษุรูปไรๆพึงพยากรณ์การบรรลุอุตริมนุสธรรม เธออันใครๆไม่ควรสักการะด้วยคำพยากรณ์มีประมาณเพียงเท่านี้ก่อน แต่เธอควรถูกทักท้วงเพื่อสอบสวนให้ขาวสะอาดในฐานะทั้งหกเหล่านี้ว่า ท่านได้บรรลุอะไรคือว่าท่านได้บรรลุฌานหรือว่าได้ บรรลุบรรดาวิโมกข์เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ จริงอยู่ธรรมที่บุคคลใดได้บรรลุแล้วย่อมเป็นของปรากฏแก่บุคคลนั้นถ้าเธอกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมชื่อนี้ ลำดับนั้นควรสอบถามเธอว่าท่านได้บรรลุด้วยวิธีไหน คือควรซักถามว่าท่านทำอะไรในบรรดาไตรลักษณ์ มีอนิจจลักษณะเป็นต้นให้เป็นธุระ หรือตั้งมั่นอยู่ด้วยหัวข้ออะไรในบรรดาอารมณ์สามสิบแปดอย่างหรือในบรรดาธรรมอันต่างด้วย รูปธรรมอรูปธรรมกายเป็นภายในและกายเป็นภายนอกเป็นต้นจึงได้บรรลุ แท้จริงความตั้งมั่นใดของบุคคลใดมีความตั้งมั่นนั้นย่อมปรากฏแก่บุคคลนั้นถ้าภิกษุกล่าวว่า ความตั้งมั่นชื่อนี้ของข้าพเจ้ามีอยู่ข้าพเจ้าได้บรรลุด้วยวิธีอย่างนี้ดังนี้ ลำดับนั้นควรสอบถามเธอดูว่าท่านได้บรรลุเมื่อไรคือควรซักถามเธอว่า ท่านได้บรรลุในเวลาเช้าหรือในเวลาเที่ยงเป็นต้นเวลาใดเวลาหนึ่งหรือ ความจริงการที่ตนได้บรรลุย่อมเป็นของปรากฏแก่ชนทุกจำพวกถ้าภิกษุกล่าวว่าข้าพเจ้าได้บรรลุในการชื่อโน้น ลำดับนั้นควรสอบถามเธอดูว่าท่านได้บรรลุที่ไหนคือควรซักถามเธอว่า ท่านได้บรรลุในที่พักกลางวันหรือในบรรดาที่พักกลางคืนเป็นต้นโอกาสใดโอกาสหนึ่งหรือ ความจริงโอกาสที่ตนได้บรรลุย่อมปรากฏแก่ชนทุกจำพวกถ้าภิกษุกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้บรรลุในโอกาสชื่อโน้น ลำดับนั้นควรสอบถามเธอดูว่าท่านละกิเลสเหล่าไหนได้คือควรซักถามเธอว่า กิเลสทั้งหลายที่ปฐมมรรคพึงฆ่าหรือทุติยมรรคเป็นต้นพึงฆ่าท่านละได้แล้ว ความจริงกิเลสอันมรรคที่ตนได้บรรลุได้แล้วย่อมปรากฏแก่ชนทุกจำพวกถ้าภิกษุกล่าวว่า กิเลสชื่อเหล่านี้ข้าพเจ้าละได้แล้วลำดับนั้นควรสอบถามเธอดูว่าท่านได้ทำเหล่าไหน คือควรซักถามเธอดูว่าท่านได้โสดาปัตติมรรคหรือได้บรรดามรรคมีสกทาคามิมรรคเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ ความจริงธรรมที่ตนได้บรรลุแล้วย่อมปรากฏแก่ชนทุกจำพวกถ้าภิกษุกล่าวว่าข้าพเจ้าได้ทำชื่อเหล่านี้ ไม่ควรเชื่อถือคำพูดของเธอแม้ด้วยคำพยากรณ์มีประมาณเพียงเท่านี้ จริงอยู่ภิกษุทั้งหลายผู้พหูสูตเป็นผู้ฉลาดในการเรียนและการสอบถาม ย่อมสามารถสอบสวนฐานะทั้งหกเหล่านี้ให้ขาวสะอาดได้ ส่วนอาคมนะปฏิปทา ของภิกษุนี้ควรสอบสวนให้ขาวสะอาด ถ้าอาคมนะปฏิปทาไม่สะอาดภิกษุทั้งหลายควรกล่าวว่า ขึ้นชื่อว่าโลกุตระธรรมท่านจะไม่ได้ด้วยปฏิปทานี้ แล้วนำเธอออกไปเสีย แต่อาคมนะปฏิปทาของภิกษุนั้นบริสุทธิ์ภิกถ้าภิกษุนั้นปรากฏในปฏิปทานั้นว่า เป็นผู้ไม่ประมาทในไตรสิกขา ทั้งมันประกอบธรรมเป็นเครื่องตื่นอยู่ตลอดราตรีนานไม่คล้องอยู่ในปัจจัยทั้งสี่ อยู่ด้วยใจเสมอด้วยฝ่ามือในอากาศคำพยากรณ์ของภิกษุนั้นย่อมเทียบเคียงกับข้อปฏิบัติได้คือ เป็นเช่นกับพระพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่า น้ำแม่น้ำคงคากับ น้ำแม่น้ำยมุนาเทียบเคียงกันได้เข้ากันได้ชื่อแม้ฉันใด ปฏิปทาที่ให้ถึงพระนิพพานอันพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงบัญญัติดีแล้วแก่สาวกทั้งหลายก็ฉะนั้นเหมือนกัน ทั้งพระนิพพานและปฏิปทาเทียบเคียงกันได้อีกอย่างหนึ่งแลสักการะอันใครๆไม่ควรทำแม้ด้วยคำพยากรณ์มีประมาณเพียงเท่านี้เพราะเหตุไรเพราะว่าแม้ภิกษุผู้เป็นปุถุชนบางรูป ก็มีปฏิปทาเป็นเหมือน ข้อปฏิบัติของพระขีณาสพเพราะฉะนั้น ภิกษุรูปนั้นอันใครๆพึงทำให้หวาดสะดุ้งได้ด้วยอุบายนั้นๆธรรมดาพระขีณาสพแม้เมื่ออสนีบาตผ่าลงมาบนกระหม่อมก็หามีความกลัวความหวาดสะดุ้ง หรือขนพองสยองเกล้าไม่ ถ้าความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีขนพองสยองเกล้าก็ดีเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น เธอภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวเตือนว่าท่านไม่ใช่เป็นพระอรหันต์แล้วพึงนำออกเสีย แต่ถ้าภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่กลัวเป็นผู้ไม่หวาดเสียวเป็นผู้ไม่สะดุ้ง ย่อมนั่งนิ่งเหมือนราชสีห์ฉะนั้น ภิกษุนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีการพยากรณ์อย่างสมบูรณ์ย่อมควรรับสักการะที่พระราชาและมหามาตย์เป็นต้น ส่งไปถวายโดยรอบฉะนี้แล บทว่าปาปิโฉได้แก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยความเป็นผู้ปรารถนาลามกซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้โดยนัยยะเป็นต้นว่า ภิกษุบางรูปในพระพุทธศาสนานี้เป็นผู้ทุศีลแลย่อมปรารถนาว่า ขอชนจงรู้เราว่าเป็นผู้มีศีลดังนี้ บทว่าอิจฉาปกโตได้แก่ภิกษุผู้เป็นปราชิก ถูกความปรารถนาลามกนั้นครอบงำคือย่ำยีบทว่า วิสุทธาเปโขได้แก่ผู้มุ่งคือต้องการความปรารถนาบริสุทธิ์เพื่อตน จริงอยู่เพราะเหตุที่ภิกษุนี้ต้องปราชิกแล้วฉะนั้นเธอยังดำรงอยู่ในความเป็นภิกษุเป็นผู้ไม่ควร เพื่อบรรลุคุณธรรมมีฌานเป็นต้น แท้จริงความเป็นภิกษุของเธอ ย่อมเป็นอันตรายต่อสวรรค์ด้วยเป็นอันตรายต่อมรรคด้วย สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าคุณเครื่องเป็นสมณะ ที่บุคคลลูบคลำไม่ดีย่อมฉุดคร่าเขาไปในนรก แม้พระดำรัสอื่นอีกก็ตรัสว่าเพราะว่าสมณะทำเครื่องละเว้นที่ย่อหย่อน ยิ่งเกลี่ยธุลีลงดังนี้ ความเป็นภิกษุของเธอย่อมชื่อว่าเป็นของไม่บริสุทธิ์ชนี้แล อันหนึ่งภิกษุผู้ต้องปราชิกนั้น เป็นคฤหัสถ์หรือเป็นอุบาสกเป็นอารามิกะหรือเป็นสมณเณร ย่อมเป็นผู้ควรเพื่อยังทางสวรรค์ให้สำเร็จด้วยคุณธรรมทั้งหลายมีทานสรณศีลและสังวรเป็นต้น หรือยังทางพระนิพพานให้สำเร็จด้วยคุณธรรมทั้งหลายมีฌานและวิโมกข์เป็นต้นเพราะฉะนั้น ความเป็นคฤหัสถ์เป็นต้นของเธอจึงชื่อว่าเป็นความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกเธอว่าผู้มุ่งความบริสุทธิ์เพราะเพ่งถึงความบริสุทธิ์นั้น ก็ด้วยเหตุนั้นนั่นแลในบทภาชนะแห่งบทว่าวิสุทธาเปกโขนั้น ท่านพระบาลีเถระจึงกล่าวคำเป็นต้นว่าประสงค์จะเป็นคฤหัสถ์ สองบทว่าเอวังวเถยะแปลว่าพึงกล่าวอย่างนี้ถามว่าพึงกล่าวอย่างไรแกว่าพึงกล่าวว่าในท่าน ข้าพเจ้าไม่รู้อย่างนั้นได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นอย่างนั้นได้กล่าวว่าเห็น ส่วนในบทภาชนะท่านพระบาลีเถระไม่ได้ยกบทว่าเอวังวเถยะนี้ขึ้นเลยได้กล่าวคำเป็นต้นว่า ข้าพเจ้าไม่รู้ธรรมเหล่านั้นดังนี้เพื่อแสดงอาการที่ภิกษุผู้กล่าวเป็นเหตุให้ท่านเรียกชื่อว่าย่อมกล่าวว่าในท่าน ข้าพเจ้าไม่รู้อย่างนั้นได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นอย่างนั้นได้กล่าวว่าเห็น แต่ถ้าเธอบอกแก่ผู้ใดผู้นั้นไม่เข้าใจหรือถึงความสงสัยว่าภิกษุนี้พูดอะไร หรือพิจารณานานจึงรู้ในภายหลัง ย่อมถึงความนับว่าผู้ไม่เข้าใจทันทีเหมือนกัน เมื่อภิกษุบอกแก่บุคคลผู้ไม่เข้าใจทันทีอย่างนั้นเป็นถุลใจส่วนบุคคลใด ไม่รู้จักอุตริมนุสธรรมมีฌานเป็นต้นด้วยตนเองด้วยอำนาจการได้บรรลุ หรือด้วยอำนาจการเรียนและการสอบถามเป็นต้น ได้ยินแต่เพียงคำว่าฌานหรือว่าวิโมกข์อย่างเดียวเท่านั้น ถึงบุคคลนั้นเมื่อภิกษุนั้นบอกแล้วถ้ารู้ได้แม้เพียงเท่านี้ว่าได้ยินว่าภิกษุนี้กล่าวว่า เราเข้าฌานแล้วดังนี้ย่อมถึงความนับว่ารู้เหมือนกัน เมื่อภิกษุบอกแก่บุคคลนั้นเป็นปราชิกแท้ ความแปลกกันด้วยอำนาจบุคคลผู้เดียวสองคนหรือมากคนที่ภิกษุกำหนดไว้หรือไม่ได้กำหนดไว้แม้ทั้งหมดนั้น พึงทราบตามนัยยะที่กล่าวแล้วในกถาว่าด้วยการบอกลาสิกขานั่นแลด้วยประการฉะนี้ วัตถุกามวานกถาจบ แม้ในวาระการอวดเกี่ยวด้วยปัจจัยพึงทราบประเภทแห่งวาระพยาบาลทั้งหมด และอรรถกถาแห่งบท ที่มาในเบื้องต้น โดยนัยยะที่กล่าวแล้วนั่นแหละ แล้วทราบลำดับพระบาลีอย่างนี้ก่อนก็ในปัจจยปฏิสังยุตตวานนี้ ท่านกล่าว วาระกำหนดด้วยปัทมาวิภัตติห้าเหล่านี้ว่า ข้อหนึ่งภิกษุใด อยู่ในวิหารของท่านข้อสองภิกษุใด บริโภคจีวรของท่านข้อสามภิกษุใดฉันบิณฑบาตของท่าน ข้อสี่ภิกษุใดใช้สอยเสนาสนะของท่านข้อห้าภิกษุใดบริโภค คิลานปัจจัยเภสัชบริขารของท่านดังนี้ กล่าววาระกำหนดด้วยตติยาวิภัตติห้ามีว่าวิหารของท่าน อันภิกษุใดใช้สอยแล้วเป็นต้น กล่าววาระกำหนดด้วยทุติยาวิภัตติห้ามีว่า ท่านอาศัยภิกษุใดจึงได้ถวายวิหารดังนี้เป็นต้น พึงทราบประเภทแห่งวาระปยานในทุกๆบทมีปฐมฌานเป็นต้น ที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น พร้อมกับบทสุญญาคารที่กล่าวแล้ว ในปัจจัยปฏิสังยุตตวานนี้ด้วยอำนาจแห่งวาระเหล่านั้น